สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ได้ก้อย ซอยแซ่ร้อยเลือดพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ ยังบ่ทันเทเลย ร้อยเลือดพี่น้อง ตอนนี้แล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะ สด ร้อยแซ่ อ่ะ มาพี่น้องมา ได้บ่กินก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ซอยตอนนี้เลยซอยแซ่ แซ่เลียดมีแก้วเพียคมๆพอ มาใส่น้ำ กดดีมาน้ำพี่น้อง ก็จะมี น้ำแก่ข้าวจังหน่อย มาพี่น้องมา ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยแล้วครับ ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆน้ำกันครับผม น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย แต่ละข้ามมาตาม สื่อมาคือเขาไม่ต้องยังมากมายเนาะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเข่าไม่ไม่ห่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศครับผม ฝากติดตามช่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งต่อไปเนาะพี่น้อง อ่ะบ่เบาหลายยายห่างกิน ผักกระสิเลยบักตูมฝรั่งมานำผักชีแน่พี่น้องผักบัวแน่ กระเทียมบ่ทน มาพี่น้องมา ตับ ทิ้งไว้แล้วน้ำ ผมจนหัวรันแจ๊ะๆพี่น้อง ปลากิริวพันตับอ้อมไปน้ำสองอัน ก็แซ่บๆพี่น้องมามามา แก้วกี่เพียคมๆต้มแล้วเพียต้มแล้ว แซ่บครับพี่น้อง สั่งไม้มาแล้วแต่ว่าใจบ่เป็นกับลูกสาวเห็นแล้วยังบ่ทันได้ โทรศัพท์เก่าไปก็บ่รู้พี่น้อง ต้องรอซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนครับโทรศัพท์มันเก่าโพด ซื้อใหม่มาใส่บ่ได้เปิดบ่เป็น
เอาลงอาหารให้ยัง เอาลงอาหารที่ยัง ได้คะแนนเยอะกว่าพี่เบียร์
ข้าวเหนียวสมชื่อพี่น้องเอ้ย
พี่เบียร์ได้
พริกแดงๆมาฝากพี่น้อง ที่ฝากนอก
ได้ห้าหมื่น
ขอตรวจขอไปผู้ว่ากินดิบเด้อพี่น้อง เลยกินกันมาแซ่บๆน้ำกันครับ เขาอยากออกเหนียวจังหน่อยพี่น้อง เขาไหม้หรือว่า เขาเก่ากับบ่รู้เหนียวแน่พี่น้องเอ้ย สามสิบกีบกันแค่หน้าพี่น้อง อ้าวเนี่ยละ
ไม่รู้รหัสพี่เบียร์เลย รหัสพี่เบียร์เท่าไหร่
ใส่อีกหน่อย หมูลันแจ๊ะๆหลุดบัดเลย กินได้บ่บุหรอกพี่น้องเอ้ย ยอดครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าพี่เบียร์เป็นได้ตามหนูได้เอง
ขมมันขมแสบแล้วนะพี่น้อง
เบียร์ได้ห้าหมื่น
มันบ่ขมคือขมเยื่อคอห่อ
ได้คูณหมื่น
มันคือดีหมู
แต่ว่าหนูได้
โอ้เผ็ดเอาน้ำแก่เผ็ดไปน้ำพี่น้อง
ไม่รู้รหัสพี่เบียร์ด้วย
ประมาณสี่สิบแล้วครับแก้วนี้มันไม่ไหวแล้วแก้วนี้มัน
ว่ากับรหัสพี่เบียร์พี่เบียร์
โอ้ชื่นใจ ใส่น้ำแข็งไปแล้วพี่น้อง โอ้ ตั้งเป็ดตั้งแสบพี่น้องเอ้ย มาแสบๆน้ำกันครับตั้งเป็ดตั้งแสบ แสบทั้งขั้น ไม่เบามันมวนกันไปนะครับ ก่อยดึกพี่น้องเอ้ยทำก่อยดึกจะเป็นอ่ะบางไกลๆเนาะเป็นผานเป็นผานได้พี่น้องแช่ไว้แค่นั้นตัน ก่อยดึกเก็ดก่อยดึกซอยแช่ อยากให้แซ่บต้องเอาหยีกโบกพี่น้อง กับว่ากันนะพี่น้องเนาะ กินเพื่อความบันเทิงเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้อง สนุกสนานติชมกันไปครับผม บนว่า คือสิใส่หลายโบกแท้สิว่าน่ะเนาะ ก็กินแซ่บๆกันไปเนาะพี่น้อง มักแนวใดก็เค็ดไป แซ่บก็กินไปเนาะพี่น้อง จังหน่อยเอาจังหน่อย วัด มันนี่ดอก ผู้เดียวคือเก่าจิบจิบอ่ะแซ่บๆทุกคนครับ โอ้ หักหลายพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลายกินเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าคือยกเอายกเอาสิว่าบ่ว่าแล้วเนาะ อันแนวใดมันแซ่บเราก็กินไปเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆร่วมกันครับ มาพี่น้องมา กันแทหน้าผสมเนื้อนี่เนี่ยกำลังแขนอันตันนะพี่น้อง มาแซ่บๆร่วมกันครับ เอามานี่ มานั่งนี่สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับผู้
เอาไม่เห็นหน้าเลยมานี่ มาฝั่งนี้สวัสดีช่วยๆก่อนสวัสดีพนมมือช่วยๆหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออไป ประจำช่องหลานชาย
ดูดิมันเติมรหัสเอาไว้เนี่ย
ต้องออกน้ำกัน จันเจ้าชันแนล
ได้คะแนนเยอะกว่า
ยังบ่มีช่องดอกจองไว้ก่อน ให้ตาไปให้รอดก่อนพี่น้อง
ในพี่เดียวยังไม่ลงรหัสเหมือนกัน พี่ชนะ
ก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์
พี่เดียวต้อง
เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ บ่เอาหลายยายห่างแซ่บๆนำกัน ว่าสองโบกแล้วแง่แตกแล้วพี่น้อง เอิ้นว่าซอยแซ่พี่น้อง ผันผันจิ้น งี เนี่ยแกนนันตัน เขาดึกเขาเอิ้นว่าเขาดึก ซอยแซ่ แซ่บอีพี่น้อง มา แก้มเข้าไปจังหน่อย เผ็ดบ่น้องก้อนกับถือบานเนาะพี่น้องกับเผ็ดอยู่ครับ แต่บาหันกินเผ็ดๆเข้าไปเลยล่ะ ก็แซ่บเผ็ดเนาะ มาพี่น้องมา
พี่เบียร์
จุ่มแจ่วไปอีกทีนึงก็ได้อันนี้ตับ
ไป ไป เกมบอกว่าพี่เบียร์ตั้งรหัส
ตับไม่ไม่พี่น้องยังมันหวานนะ พอได้ข้างขึ้นมาสดๆเลย ปลาประจำกับแม่ค้า จัดให้เลย
พี่เบียร์รหัส
สุดยอดพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
พี่เบียร์ไม่บอกรหัส
ตับเก็ดชิ้นใหญ่เป็นพิเศษมาเลยพี่น้องเอ้ย
พี่เบียร์รหัส
จุแก้วเกี่ยของผมอีกพี่น้อง เอาให้ถึงใจแสบๆไปด้วยเนาะครับ
แล้วทำไมพี่เบียร์ยังดูเกมตัวเองได้วะ ทำไมหนูทำเกมไม่ได้
เผ็ดพี่น้อง เผ็ดตะบาเผ็ดแสบอ่ะกินต่อไป จุยังเก็บไปอีกเดียวไปกี่ริ้วจุตับ โอ้ตั้งแสบตั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย มาแสบพร้อมกันครับ
หนูขึ้นบ้านก่อนนะไม่บอกรหัสผิดเนี่ย ขึ้นบ้านไปไหนขึ้นบ้าน
บ่มีคำบรรยายพี่น้องมีแต่คำว่าแซ่บครับ
ขึ้นบ้านนะไม่บอกรหัสเนี่ย
โอ้เล่นอยู่นี่แหละ จันเจ้าชันเนลโอ้ขออภัยพี่น้องเอ้ย มันเลิกมันเนี่ย โอ้หักหลายแซ่บหลายพี่น้อง ว่าจะซัดไปก็ไปอีกบ่ไหวพี่น้องเหงื่อแตกแล้ว เฮ็ดลาบเผ็ดโพด
อะไรอ่ะ
แซ่บๆพี่น้อง
ใครให้ตั้งรหัสพี่เบียร์
แก่ข้าเรากินนั้นก็แซ่บเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทั้งหลายและเพื่อนร่วมช่องผู้ติดตามครับผมก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้อง ช่องปรีชาพากินพาทำครับ
พี่เบียร์รู้รหัสตัวเองไหม
ที่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปแซ่บๆพี่น้องนำกัน ช่วยจวด
ฮะ
คันแทนา
เท่าไหร่อ่ะ
เข้าท้อง
รหัสเท่าไหร่อ่ะพี่เบียร์ พี่เบียร์พี่เบียร์ไม่ทำให้มันลบเลย พี่เบียร์ทำยังไงอ่ะ พี่เบียร์ทำยังไง
จุ่มพลังกับลาบก็แซ่บลาบเป็ดก็แซ่บ
หนูรู้ว่าพี่เบียร์กดลบรหัส พี่เบียร์
กินไปนำอาจารย์บ่าวเฒ่าครับเนาะอาจารย์บ่าวเฒ่าเพิ่นก็เป็นต้นตำรับกินแซ่บเราก็ตามไปมาว่ากันเนาะพี่น้อง โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อ่ะแซ่บๆนำกัน อาจารย์บ่าวเฒ่าเนี่ยพี่จาเนี่ย แซ่บเบิด ช่องเพิ่นดังไปแล้วเนาะพี่น้องเฮาคอยไปคอยว่ากันไป
พี่เบียร์ หนูขึ้นบ้านก่อนแล้วหนูไม่รู้
ให้กำลังใจทุกช่องนะครับผมเนาะสู้ๆกันไปครับ
น้ำนะ ขอตังค์แม่สิบบาท แล้วขอตังค์แม่สิบเจ็ดบาท
เฮ็ดอันใดเฮ็ดมีความสุขก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง
ใช่ไหม
เยอะอะไร อะไร
แซ่บพี่น้อง
โอ้สิบเจ็ดบาทอะเดี๋ยวก่อน
สิบบาท
สิบเจ็ดบาท
กินข้าวไหมเนี่ย ถึงเจ้าชั้นแนวเลยก็เล่นอยู่ข้างล่างครับ ตาขาถ่ายคลิปไปร้านก็เล่นอยู่นี่
สี่โมงแต่เวส เขาโมงแต่วัน
เอาอีกจะคำฝากพี่ฝากน้องครับ แบบนี้พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วเอาสามอย่างเลยเนาะ ตับหาตับกันพี่น้อง ตับกับซอยชิ้นบางงี้นี่พี่น้องว่าได้เฮ็ดหน่อยๆได้เฮ็ดอย่างนี้เลย ผ้าขี้ริ้ว กับ เนื้ออ่ะ ฝากพี่ฝากน้องครับ ผ้าขี้ริ้วพันแม่นบ่พันตับบอกบ่พันอยู่นะครับเขา มาครับผมมาแซ่บๆเหมือนกัน สดน้ำเลือดน้ำเกลือเรื่องมา แซ่บๆน้ำกัน มันมีคำบรรยายพี่น้องแซ่บไร แซ่บอีหลีพี่น้อง ก้อยซอยแจซอยก้อยดึก แซ่บครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับผม สวัสดีครับ